จุดเด่นนะครับก็คงจะเป็นการที่นักวิจัยนะครับได้ออกแบบร่วมกันกับนะครับทางบริษัทแล้วก็ทางผู้ใช้งานนะครับให้ชุดเนี่ยมีฟังก์ชันหรือว่าสามารถทำหน้าที่ได้ตรงกับความต้องการ อีกอันหนึ่งก็คงจะเป็นส่วนที่เมื่อออกแบบแล้วแล้วก็มี ข้อพิสูจน์หรือว่ามีการทำวิจัยที่ทดสอบว่าสมบัติต่างๆนั้นเนี่ยเป็นจริง
สำหรับชุด เรเชลเนี่ยผู้สูงอายุสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะใส่ได้ทั้งวันเลยด้วย material เนี่ยมีส่วนผสมของสแปนเด็กมีความยืดหยุ่นสูงนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีความสบายนะคะระบายอากาศได้ดี สามารถใช้ซักกับเครื่องซักผ้าได้ตามปกติเลย ในส่วนของฟังก์ชันที่จะช่วยเหลือหลักๆเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการป้องกันการหกล้มนะคะก็จะมีส่วนของการตัดเย็บที่กระชับในส่วนของหลังไหล่นะคะสะโพกและรวมถึงต้นขาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่สวมใส่เนี่ยจะไม่ได้รู้สึกรำคาญการที่มีการวิจัยร่วมกับทางภาครัฐเนี่ยมันเพิ่มความมั่นใจกับผู้บริโภคว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมีการวิจัยมีข้อมูลสนับสนุนว่ามันใช้ before after มันดีขึ้นจริงหรือเปล่า มากขึ้นอย่างไรอะไรต่างๆค่ะ